มันฝรั่งอบชีสจ้ะ สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูง่ายๆเด้อจ้า เป็นเมนูมันฝรั่งอบครีมชีสผสมกับผักบล็อกโคลีด้วยเด้อจ้า สิ่งแรกเราก็จะมาหั่น หั่นบ่ต้องสวยต้องงามดอกจ้า หั่นแบบโคโลเคเลนี่ละ สิ่งแรกก็สิต้มก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่าเราต้องต้มให้มันสุกก่อนจ้ะ บัดยามมาเอาเข้าอบเนาะ มันสิได้รวดเร็วทันใจบ่ต้องรอให้มันฝรั่งมันสุกเพราะว่าเราก็สิต้มให้มันสุกก่อนจ้ะ พร้อมกับผักบล็อกโคลีเราก็สิลวก ลวกไปเลยบ่ต้องนอกดอกน้ำหยอกน้ำเย็นน่ะเราก็สิเอาผสมกับมันฝรั่งนี่แหละจ้ะ แล้วก็สิเอาเข้าอบก็สิมีชีสอันนี้ก็สิเป็นครีมนะจ๊ะครีมทั้งหมดก็สิสองกล่องเราก็จะใส่ฮอทดอกเข้าไปนำด้วยจ้ะเป็นฮอทดอกใส่กรอกลมควันนี่แหละจ้ะมันจะทำให้หอม ก็สิประมาณนี้ละจ้ะนี่ เอาละประมาณนี้ละ คลอเคเลแบบนี้ละจ้ะ มันจั่งสิแซ่บ ส่วนไอ้ผักแมงบรอกโคลีของเฮานี่ก็ซื้อเอาไว้เกือบอาทิตย์แล้วจ้ะ มันก็มีเหลืองนิดหน่อย ถ้าเฮาเอาไปเฮ็ดผัดหรือว่าไปเฮ็ดอย่างอื่นก็บ่แซ่บดอกจ้ะ เอาอบลูกเดียว อบใส่ครีมใส่ชีส มันจั่งสิมีรสชาติจ้ะ เดี๋ยวสิไปต้มมันก่อนเด้อจ้ะ โอเค โอเคจ้า มันฝรั่งก็สุกพอประมาณ เฮาก็สิเอาผักลงเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮาสิเอาให้มันผสมกันให้มันทั่วถึงจ้ะ ใส่ให้หมดเลย รายการผักจ้ะ ประมาณจัก 2-3 นาทีจ้ะ จะไม่นอกน้ำเย็นเด้อจ้ะ โอ้ย โอเคจ้า เราก็จะตักออกแล้ว ได้ที่ได้พอประมาณแล้วจ้ะ นิ่มดีแล้วจ้ะ มาดูส่วนผสมครีมนะจ๊ะ มีไข่หนึ่งฟองจ้ะ ฟองเดียวก็พอ เกลือนะจ๊ะ เอาคือสิหลายแต่สัน โอ้โห ก็มีพริกไทย ก็มีแค่นี้แหละจ้ะ โอเค นี่จ้ะ หั่นแล้ว แล้วก็เป็นชีสจ้ะ ก็สิเอาไส้กรอกด้วยจ้ะ หรือว่าฮอทดอกใส่เข้าไป คนเลมันให้มันทั่วถึงจ้ะ เราก็จะใส่ชีสเข้าไปก่อนนิดหน่อย เดี๋ยวที่ว่าโป๊ะหนา เฮาก็สิเอาโป๊ะหนาเด้อจ้ะ ใส่พริกไทยอีกจักหน่อยเด้อจ้ะ โอเค ตอนนี้เราก็จะราดด้วยครีมเลยเด้อจ้ะ หอมพริกไทย อันนี้ก็สิเอาชีสโปะหน้าเลยเด้อจ้า โอเคจ้ะ ก็ประมาณนี้ เอาเข้าอบก็ประมาณสัก 30 นาทีเลยจ้ะ 30 หรือ 40 นาที ไฟ 200 200 200 200 200 องศาจ้ะ โอเคจ้า เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะ ก็ 45 นาทีจ้ะ ถ้ามันเย็นเด้อจ้าเด้อ มันจะอร่อยกว่านี้ แล้วครีมเขาจะหนืดกว่านี้ ตอนนี้ครีมเขาก็ร้อน ทุกอย่างร้อนหมดเลยจ้ะ แค่นี้ก็พอแล้ววะ ต้องกินเค้กไปตั้งสองชิ้น ชิ้นอีเหลิงเลยล่ะ โอเค นี่จ้ะ ฮ้อน โอเคจ้า ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้า เป็นมันฝรั่งกับบรอกโคลี อบด้วยครีมแล้วก็ใส่ชีสเข้าไปจ้ะ รับรองอร่อยจริง คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะ สวัสดีจ้ะ